ล่ะแม่มะนาว มีอะไรก็ไปทำซะ แล้วข้าจะพักผ่อนสักหน่อย เจ้าค่ะท่านเจ้าคน อ้าวทองม้วนทำอะไรอยู่จ๊ะ ตาเจ้าไม่เห็นหรือไง ว่าเรากำลังตากผ้าอยู่ มีอะไรให้มะนาวช่วยไหมจ๊ะ ไม่ต้องหรอกจ้ะ เสร็จแล้ว อ๋อ จะว่าไปก็มีอยู่นะ มีอะไรก็บอกมะนาวได้นะจ๊ะ เธอแน่ใจนะแม่มะนาว จะมีอะไรให้ช่วยจ๊ะ แกเสร็จฉันแน่แม่มะนาว ซ้อมมวยเป็นเพื่อนฉันหน่อย จะดีเหรอจ๊ะ มาเลยแม่มะนาว อย่าพูดมาก เสียเวลา ได้เลยจ้ะ อุ๊ยนมฉัน ทำไมเธอเก่งขนาดนี้แม่มะนาว เราขอโทษนะทองม้วน ไม่ต้องมาขอโทษเลย จะไปฟ้องคุณท่าน ก็บอกแล้วว่าจะดีเหรอ